สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ หมอกควันไฟปิกมาแล้วครับ นี่อยู่ในช่วงห้ามเผานะ แต่หมอกควันก็หนักเป็นปกติครับ เอาไว้ตัดต้นข้าวโพดมาให้ควายครับ ควายไม่ค่อยกินละ เป็นต้นข้าวโพด แป้งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ มันตัดหัวไปแล้วเหลือต้น ควายมันจะกัดกินแต่ยอดนะ เพราะว่ายอดมันเขียว เหลือแต่ต้นไว้นี่ ต้นมากินละ ช่วงก่อนยังกินอยู่ <laughs> ต้นมันนะ แต่ว่าสาเหตุหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าผมเก็บไว้บนรถอีแตนครับ มันค่อนข้างจะร้อนตอนไปตัดอะ แล้วที่นี่ขนขึ้นรถก็อัดอัดอัดกันมาครับ มันเลยร้อนอบ มันแห้งครับ วันนี้ก็เลยเยี่ยงตัดก่อน หยุดตัดก่อน เดี๋ยววันพุธอาจจะไปตัด แล้วก็ตัดช่วงเช้าครับ แล้วก็ขนมาให้กินเลย เหลือครับ ตัดกัดกินแต่ใบแต่ยอด เหลือต้นไว้ ช่วงนี้ก็จะให้เป็นต้นข้าวโพดครับ ผสมกับ เพียงแห้ง บางตัวก็กินอยู่ แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยกินละ น่าจะใกล้แล้วครับ มันก็แห้งเลยบางส่วน ช่วงนี้ก็ต้อง กินอย่างได้ก็ต้อง <laughs> กินไปก่อนครับ เพราะว่า หญ้าบ่เกิดครับ หญ้าเกิดจ้า เกิดบ่ตัน ฝนบ่มาครับ ฝนมาอยู่หาเดียวหายซับ มันก็เล็มอยู่ ก่อนออกคอกก็จะพ่นยาใส่ตัวมัน ควายนี่จะเปลืองยาครับ เพราะมันจะลงอาบน้ำ พ่นใส่ตัว พ่นใส่ขา พ่นใส่ตั้งต้องนะ เลือกมันจะตอมต้องนะ เลือกชนิดนี้มันจะกินเฉพาะตั้งต้องครับ เพราะควายไล่มันมาได้ จะมุนกิน ขี้ปุ่มยังมาป้องได้นี่วันนี้ มันยอมกินละต้นข้าวโพด งัวนี่ก็จะให้เป็น หญ้าเนเปียพ่อง มันก็มีต้นข้าวโพดพ่อง ก็เพียงแห้งครับกินคล้ายๆกัน ตัวงัวมันจะมีงัวเลี้ยงลูกน้อยอยู่ ส่วนควายนี่ เป็นควายเลี้ยงลูกตีลูกอายุนักแล้วครับก็เลยไม่ได้ เสริมหญ้าเนเปียให้ หญ้าสดอย่างก็จะให้มันเล็มกันไปคนเดียว ควายมันก็ ทนอยู่ครับทนเลือกก็จะเล็มเมินอยู่ แต่งัวมันจะปล่อยละให้เล็มมาได้นะดูจะลงแปลงหญ้าครับ เป็นควายนี่มันมีปัญหาปล่อยได้เมินอยู่ ปีนี้เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนก็น่าจะมีฝนมา รอบเดียวครับสำหรับทางบ้านผม ต้องไปลุ้นกันเดือนมีนาครับว่าจะมีฝนก่อน ถ้ามีฝนลงมาใบไผ่มันนี่ก็จะตัดให้ควายหมดเลยครับ เพราะว่ามันคุม คุมหญ้าคุมแปลงหญ้าอยู่ นี่ได้น้ำฝนมาก็ออกเม็ดครับ มันไม่ได้เจริญเติบโตขึ้นสักเท่าใด มันนี้ได้น้ำฮดนี่สูบน้ำเขาฮดก็เลยยาวเร็ว ฮดน้ำมาถึงนี่ <laughs> นี่ สายยางฉีดน้ำมาได้แค่นี้ครับ นี่ เสียต้นกล้วยน้อยเนี่ยมาแนวนี้ครับ ฟังตะปุ่นมาได้กินน้ำ ก็เลยใหญ่บตันครับ นี่ มันก็ลาหน้าแรงครับ ถ้ามีน้ำอ่ะ ก็แนะนำอยู่ครับแพงโกลานี่ มันก็ยาวเว้ยอยู่ นี่ควายลงมาเล็มแล้วรอบหนึ่งแล้ว นี่เปียนี่ขาดน้ำครับ มันจะไปงามของกำช่วงหน้าฝนหมดอะ แต่ว่ามันมีแหมแปลงของผมผมสูบน้ำหดได้อยู่ มันจะสูงกว่า ผมสักเดือนน่าจะพอตัดได้อยู่ ประมาณเดือนมีนาครับน่าจะตัดได้ งามอยู่ แต่หนอมันน่าจะบ่อ้วนครับ แต่ต้องขึ้นมาสูบน้ำหดทำดอกหนึ่ง นี่มันเหลืองแปลกๆเลย ทุนกินก็ แถวนี้จะงามหน่อยเพราะว่าตัดทีหลัง ตัดเสร็จก็สูบน้ำเข้าหดครับแล้วก็มีฝนตกลงมาเพิ่มมัน อันนี้เป็นผมปลูกผมกับแม่ผมปลูกผมเป็นคนไทยจักห้อง ปลูกแบบ ต่อชนต่อเลย ทียิบเลย ก็เลยได้ปริมาณที่หนักครับ ใช้พื้นที่น้อย แต่ได้ปริมาณหญ้าหนัก ปลูกแบบแนวนอนครับ แล้วก็กบดินหมดเลย แปลงเล็มนี่กันหญ้าคืนสภาพมาหน่อยนึงละ แต่ยังเล็มไม่ได้เด้อ หญ้ายังสั้นอยู่ครับ หญ้าลูซี่นี่ก็อดตายแล้วนะนี่ ลูซี่นี่ แถวนี้มันไก่น้ำไปหน่อย ถ้าได้กินน้ำได้หดน้ำมันจะงามอยู่แบบงานในเปีย ตึงหมดตึงมวลมันก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากน้ำท่วมครับมันเลยทำให้ หญ้าขาดแคลนครับ หญ้าธรรมชาติ ที่เคยไปตัดมันก็หายไปหมดเลย นี่เป็นไร่สองไร่มาครับที่ผมเคยไปตัดนี่ หายไปกับน้ำหมดเลย จะ มากินช่วงหน้าแล้งบ่ได้นะครับ ก็เหลือแค่แปลงหญ้าตัวเก่าครับ ถ้าแพงโกล่าได้หน้าฝนเนาะ หรือว่าน้ำที่เขา เขาเข้าครับ นี่คือความงามของมันเนาะ นี่ครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยมันเหลืองๆครับแต่ว่าพอได้น้ำฝนได้อย่างเข้าไปเนาะดินมันมีความชุ่มชื่น หญ้ามันจะเขียวเร็วครับ อันนี้ผมหว่านปุ๋ยไส้เดือนไป แล้วก็ เอาน้ำเข้ามันได้เขียวแค่นี้ครับ สามสี่วานี่ แต่ว่าต้องปุ่นอาจจะได้น้ำฝน มัน <laughs> อยู่สูงครับมันปลูกไว้นาดอน สาเหตุที่ปลูกไว้นี่ก็เพราะว่าการหานครับการหานลง เพราะว่าจะเอาไว้แปลง พันธุ์หญ้าครับทำพันธุ์เอาปลูกต่อๆกันไปทั้งหลุมปุ่น แต่เอาไปปลูกทั้งหลุมเสร็จ พอมันออกมาแล้วห่านลงกินครับ มันเลยเวลาห่านไปกินหญ้าอื่นมาแล้วก็มาขี้ปน มันเลยหญ้าบ่ค่อยเป็นแพงโกลานัก หญ้าอื่นปนไปนักครับก็เลยมาปลูกไว้ตรงบน แถวนี้แล้วก่อน ลมครับ หญ้าคืนสภาพหมดละ เลยบ่ค่อยงามเนี่ยตรงปุ่นตรงปุ่นจะเป็นหญ้าแพงโกลา มันแน่น ตอนนี้มันลมมาก่อน เนี่ยขึ้นนักอยู่ แพงโกลาผ่องหญ้าอื่นปนผ่องครับ หญ้านี่งัวควายก็มักอยู่ แพงโกลา มันดินบ่ค่อยงามครับเป็นดินน้ำขังเหมือน แพงโกลามันกำลังออกนี่ แพงโกลานี่จะไปชอบดินน้ำขังนะ ร้อยถึงร้อยนี่บ่ชอบครับแต่ว่าอยู่ได้อยู่แต่ว่าจะบ่งาม มันชอบดินประมาณ น้ำเข้ามา ให้ความชุ่มชื้นได้แต่ว่า น้ำนั่น จะต้องบ่ขังในแปลงครับ มีควายลงมากินนี่ดึงออกหมดเลยนี่ตายครับ นี่ผมปลูกแบบ การปลูกนาเลย ไถเทือกเหมือนกันทุกอย่าง พอได้อยู่ครับ ทำหลายเดือนอยู่กว่าจะได้ตัดนี่ แห้งกว่าแห้งครับดูพอสภาพดิน แต่ว่าหญ้ามันยังอยู่ได้อยู่ ช่วงมันแล้งก็จะปล่อยมันออกมาเล็ม ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับ เล็มมันอย่างหัวเอามันไป นี่ก็เป็นเนเปียทั้งหมดครับคนเฒ่ามันตัดออกไปแล้ว แล้วก็ปักเสริมเข้าไปแฮม ปีแล้วปล่อยงัวปล่อยควายลงครับมันก็เลย ดูโทรมๆหน่อยครับ แปลงเนี้ย ถ้าเขาบอกปล่อยไปควายปล่อยงัวลง เนเปียนี่มันจะอยู่ได้เหมือน ถ้าปล่อยงัวปล่อยควายลงซอกปีเดียวก็ตายได้ครับปีเดียวนี่จะตายหมดเลย แต่แพงโกลานี่มันจะทนกว่านะ ดูอย่างแปลงเล็มข้างๆครับ ผมปล่อยให้งัวมาน งัวเลี้ยงลูกน้อยลงเล็มตลอดควาย ควายแม่ลูกน้อยอย่างลงเล็ม ตอนอนุบาลลูกมันไว้นะ ลงเล็มตลอดแต่แพงโกลาก็ยังมีอยู่ครับ มันขามขามกว่า <laughs> ลูกไม่มองครับ ใหญ่ละ ควายน้อยตัวนี้ ขนาด ได้กินหญ้าบ่ค่อยดีนะมาช่วงที่หญ้ามันค่อนข้างจะหมดไปละ ถ้าอยู่ช่วงหน้าฝนตัวกันนี่ อาจจะใหญ่เว้ยอยู่ครับ พ่อแม่มัน ตัวใหญ่อยู่แต่ว่าบ่ค่อยสูง หุ่นก็ใจได้ครับ แต่ว่าแม่มันก็ยังให้กินนมอยู่นะ ยังป้อนนมลูกอยู่ ตอนนี้ก็ ท้องอยู่ครับท้องกับนี่แหละ แล้วก็มาลุ้นกันปลายปีครับเหมือนอยู่ครับ แมลงก็จะมี นกยาง มาคอยกินเลือกให้ครับ มับอ่า เดี๋ยวก็ปล่อยมันไว้ดีครับควาย โอ้โหมันจะได้กินก็ เลือกนักครับ เงียนของมันไปครับ ทำไมข้านเงียนก็ไม่กินต้นข้าวโพดแห้ง <laughs> ช่วงนี้ก็อดทนกันหน่อยครับ แหมประมาณสัก เดือนสองเดือน เต็มที่ครับ คิดว่าประมาณปลายเมษาฝนน่าจะเริ่มหนักขึ้นครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันครับ ไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ